สวัสดีครับพวกผมเจมส์นะครับกับรายการ Food of the Time วันนี้จะมานอกสถานที่นิดนึง เป้าหมายนะครับ ไปตะลอนเมกาพลาซ่าสะพานเหล็ก ระหว่างผมกับตากล้องคือมีสิ่งต้องการไปซื้อที่นั่น ส่วนไอ้ produce อ่ะอยากไปแดกอย่างเดียวเลยก็คือเยาวราช
ไหนนะก็คือไหนๆก็ไหน
mission หลักคือไปเมกาครับ ส่วน mission รองคือไปหาของกินเยาวราช
ซึ่งไหนๆก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราก็จะได้มีโอกาสไปย่านของกินที่ถือได้ว่าเป็นย่านของกินที่เกือบจะเรียกว่าใหญ่ที่สุดของเมืองไทยแล้วมั้ง
จะเปิดแต่จะเปิดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ใช่ไหมในโซนกรุงเทพนะครับผมไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เลยอ่ะโอเคงั้น Food of the Time ในวันนี้เราจะไปกันที่ แถวเยาวราชไปรีวิวอาหารแถวเยาวราชกันว่า ช่วงหลังจากมาตรการการผ่อนปลนมันได้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันเขาเรียกว่าไงอ่ะมันมีอะไรน่าสนใจที่แบบว่าน่าตามไปกินบ้างนะครับผม
ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นอะไรยังไง
เราอยู่ที่ร้านแรกเปิดมาร้านแรกเราเห็นว่าเราตอนแรกเราลงผิด เราก็เลยตัดสินใจว่างั้นเปลี่ยนที่ละกันเป็นที่ใกล้ๆก็คือสุดท้ายได้ที่ใกล้ที่สุดก็คือลอดช่องหน้าโรงหนังสิงคโปร์นะอันนี้แหละคือที่มาของคำว่าลอดช่องสิงคโปร์จริงๆนะทุกคนเราจะทำการรีวิวนะคะว่าลอดช่องต้นตำรับสิงคโปร์จริงๆนะเป็นยังไง
คือกูได้ยินรสช่องสิงคโปร์มานานมากเลยตอนสมัยเด็กๆอ่ะ
อืม อืม
ปกติแล้วอ่ะเวลากินใช่ป่ะ
อืม
ไอตัวลอดช่องอ่ะมันจะไม่แบบจะแบบไม่หนึบนะเว้ย
อืม
มันจะแบบตายอย่างเงี้ยแหละแต่คืออันนี้แม่งเจ๋งกว่าเว้ยคือแม่งหนึบ
อืม อืม
เคี้ยวมัน
ถ้าคิดเหมือนกันเลย คือความน้ำกะทิอ่ะคือน้ำกะทิอ่ะรสชาติก็จะคล้ายๆกับที่อื่นแต่
ตัวเส้น
ตัวเส้นเขาหนึบมากหนึบแล้วแบบ เคี้ยวมันอ่ะคือแบบ texture ไม่เหมือน กลิ่นที่มันตีออกมาก็ไม่เหมือนเหมือนกันกลิ่นกะทิเขาตีแบบ
ครับ
กะทิชัดมากใช่ปะ
ใช่ชัดมากแล้วก็
อืม
ความหวาน
อืม
กำลังดี
แต่ถ้าใครที่เกิดว่าน้องหาไม่เจอจริงๆสามารถเปิด Google Map มาได้เนาะที่ search ได้เลยว่าลอดช่องหน้าโรงหนังสิงคโปร์ เน้นคำว่าหน้าโรงหนังสิงคโปร์นะครับทุกคนเพราะว่าจริงๆแล้วลอดช่องสิงคโปร์ไม่ได้มาจากสิงคโปร์นะทุกคนแต่คือลอดช่องหน้าโรงหนังสิงคโปร์นะ
ใช่
ใช่
ก็ตามนั้นแหละครับ
โอเค
เดี๋ยวไปต่อร้านอื่นต่อ มึงได้ดูยอดเพจไหม
ช่วงเนี้ยกูรู้สึกแปลกๆตรงที่ว่า คือก็เข้าใจนะว่าเพจเราแม่งเพจใหม่อะไรอย่างเงี้ยแต่มึงคือทำไมยอดมันไม่ไอ้นี่ขึ้นเลยวะคือจริงๆอ่ะไออย่างคลิปช่วงแรกๆอย่างเงี้ยกูรู้สึกว่าคนเห็นเพจเราเยอะมากเลยนะเว้ยไอแบบ channel เราอะเยอะมากแล้วกูก็ว่ากูก็ขายอยู่ในไอ้นี่เยอะเหมือนกันนะทำไมแม่ง คนไม่มากดไลค์เพจเลยวะ
ก็ให้ห่วงตรงไหม
อ่า
ช่วงนี้มีคน add เฟซกูมาเยอะมากเลยเว้ย IG ก็คน follow เยอะขึ้นเหมือนกันเว้ย
ไอ้เหี้ยกูรู้แล้วยอดไลค์มันอยู่ไหน
ไอ้เหี้ย
อยู่ที่เฟซมึงนี่
มึง ฝากทักไปบอกเหล่านั้นด้วย ตามผู้ไม่ว่ากันแต่ว่าขอความกรุณากดไลค์เพจด้วยนะครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็คือรู้สึกเฟลมากเพราะว่าอะไร เพราะว่าเรา
มึงลืมเช็คไง ว่าร้านในเนี้ยร้าน
ร้านก๋วยเตี๋ยวคือเราอ่ะเห็นว่าช่วงเนี้ยการกินที่ร้านอ่ะมันเกิดขึ้นได้แล้ว เราก็ต้องสารภาพว่าเป็นความผิดของเราเองที่เราไม่เช็คให้ดี ร้านที่เราจะไปกินเนี่ยก่อนหน้านี้ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวปลาก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา
สุชาดา บอกชื่อร้านด้วย
จำชื่อร้านไม่ได้ด้วย
สุชาดาไอสัตว์
สุชาดาแล้วสุชาดาเนาะแล้ว
เออ
ชื่อร้านอะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยวสุชาดาไอสัตว์
ก๋วยเตี๋ยวสุ อันนี้คนอันนี้มาใหม่อันนี้มาใหม่ชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อไอรีนค่ะ สวัสดีค่ะ
มีช่องทางการติดต่อไหม
เฟอร์ไอรีนค่ะ
เฮ้ยได้ข่าวมีแฟนไหมเหรอ
FLEURIRENE underscore อยู่ด้านล่างค่ะ
ทำไมแจกละเอียดเลย
ไปค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านไปทานกันค่ะ
เปลี่ยนเรื่องเร็ว เปลี่ยนเรื่องเร็วมากเลยอ่ะ
เรามาอยู่ท่ามกลางเยาวราชแบบนี้ แน่นอนว่าของกินจะต้องอู้ฟูอู้ฟ้ามากๆทั้งนี้อยู่
เปิดใหญ่มาก
ใหญ่ไปใหญ่ไป
เปิดใหญ่มาก
อะไรใช่ไหมคะ
ก็คือเอาง่ายๆก็คือ
ก็ของเรา
ร้านที่เราไปว่าจะไปอ่ะก็คือร้านปิด
ร้านปิด
ไม่เชิงว่าปิดแต่เปิดให้แค่ซื้อกลับบ้านเท่านั้นแต่เราอ่ะ
ใช่
แต่จริงเมื่อกี้เราชอบสิงคโปร์ก็กลับบ้าน
พูดตรง ใช่
ต้องซื้อแล้วก็กลับบ้านเท่านั้นห้ามนั่งกินที่ร้าน
ใช่ ซึ่งแน่นอนครับเรารีวิวไม่ได้
<laughs> เราก็เลยจะทำการ
เฮ้ยได้นะแต่ต้องกลับไปสตูไง
เราก็เลยคิดว่าเออรอร้านต่อไปดีไหมก็คือคั่วไก่สวนมะลิ
พูดเดี๋ยวพวกไก่
ก็คือทีเนี้ยก็ต้องลุ้นกันแล้วแหละว่าจะ
เป็นไร
กลับบ้านไหม
ก็หลังจากที่พวกเราเดินจากไหนวะเอ็ม
เดินจากโรงพยาบาลกลางเอ้ยไม่ใช่แถวคลองถม
ไม่ใช่ คลองถมถ้าโรงพยาบาลกลางเราไม่เหนื่อยขนาดนี้หรอก
ก็คือเราเดินจากคลองถมมาที่แถวโรงพยาบาลกลางเพราะว่าเราได้ข่าวว่าเออโรงพยาบาล
ไม่ได้ข่าวหรอกมึงไปหามาเมื่อคืนสองคืนก่อนที่ว่ามีร้านคั่วไก่
ใช่ ใช่ที่อร่อยมากๆอยู่แถวนี้แต่ทีเนี้ยด้วยความที่
เสือกไม่ดูเวลาเสือกไม่ดูข้อมูลเลยเลยหานะแต่ไม่มีข้อมูลครบ
ใช่แล้ว
ร้านเขาเปิด4 โมงเย็น
ใช่
มันก็เลยเดินไปถามอีกร้านหนึ่งว่าพี่ครับ ร้านนี้เปิดตรงไหนให้ร้านแม่งอยู่ข้างกันเว้ยแต่คือร้านนี้หน่อยคือตอนนี้นั่งได้แล้วนั่งในโต๊ะละ2-3 คน
กรอบมากเลย
เฮ้ยมันมีความพลิกที่ว่าเราได้น้ำซุปด้วยเว้ย
อืมชอบมีซุปเปอร์ครับ
คือปกติแล้วก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ปกติอ่ะ มันจะมาแบบเป็นคั่วไก่เดียวไง แม่งไม่มีน้ำซุปมา
อืม
แต่ครั้งนี้ไม่มีน้ำซุปด้วยแม่งเจ๋งดีว่ะ แล้วก็ของผมเมื่อกี้เอ็มมันสั่งเป็นคั่วไก่แบบ original ของผมเป็น นอกจากร้านนี้มีชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ใช่ป่ะไม่มีแค่คั่วไก่มีไก่อบ อ่าฮะก็คือนี่ครับ อบ ทุกอย่างเพิ่มกุ้ง ปึ๊บ อืม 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 เข้ากันดีว่ะ ชอบนะ ชอบดีในแบบว่าการ create ของเมนูอะที่ว่า ปกติเวลาเราไปร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ใช่ป่ะก็เจอแต่คั่วไก่คั่วไก่คั่วไก่
อืม
เอออันนี้คือเขา create แบบว่ามี คั่วปูอัดคั่วหมู คั่วไก่คั่วแบบแปลกๆแล้วมี
อืม
อบเพิ่มอีกอะเออ
อืม
ความ create ของเมนูผ่านลดราคาเอื้อมถึง แล้วก็ร้านหาไม่ยากอยู่ข้างถนนเลย เวลามาใช่ป่ะก็ไปจอดรถแถวคลองถมก็เดินมาก็ไกลหน่อยนึงแต่ถ้าเกิดบอกว่า ใกล้ๆก็จอดลงโรงพยาบาลกลางใกล้ๆไม่ไกลมากเว้ย
ก็คือ นะพอหลังจากที่เรากิน คั่วไก่เสร็จเนาะ
ของข้าวใช่
เราก็ได้มาแวะกันที่คาเฟ่ที่อยู่ใกล้ๆ
อืม
ก็คือร้าน289คาเฟ่เนาะก็คือเนี่ยกาแฟที่
ใช่
ทั้งสองคนนี้ซื้อ
ไม่ใช่กาแฟ อันนี้ไม่ใช่กาแฟอันนี้โกโก้มิ้นท์
อันนี้เป็นอะไร อันโกมินอันนี้เป็น
มอคค่าเย็น
โอเคซึ่ง
ใช่มอคค่าเย็น
รสชาติเนี่ยเราขอไม่พูดถึงแล้วกันเอาเป็นว่าบรรยากาศแล้วกันเพราะเรามานะเอาบรรยากาศเป็นไงบ้าง
อากาศดีค่ะโอเคอยู่นะข้างในมีขายแผ่นเสียงด้วยใช่
อ๋อใช่นี่ดูได้จากอันนี้เลย
แล้ว เราก็มีรับซื้อด้วย
ดูได้จากอันนี้ ใช่
ใช่ครับก็ใครที่เล่นแผ่นเสียงเอาส่วนตัวผมชอบนะแผ่นเสียงมันคลาสสิกดี
อืม
ก็มีเก็บไว้บ้างอยู่แผ่นสองแผ่น
อืม
ตอนนี้ ก็ใครชอบครับก็เดินมาหาซื้อได้เพราะมันไม่ไกลกันเลยอ่ะ คือเอาตรงไหม ข้างหน้าเราตอนนี้คือโรงพยาบาลคือแยกโรงพยาบาลกลาง
อืม
ร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่อยู่แค่ตรงนั้น
ใช่
ร้าน289อยู่แค่ตรงนี้
ใช่
เพราะงั้นก็
คือแบบ
เรียกได้ว่ามาย่านเดียวได้หลายที่เลย
ใช
ใช่ครับ
่
กินเสร็จรถชนปุ๊บเข้าโรงพยาบาลเลย
ไม่
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ไม่
ไม่
เราจะไม่เจ็บตัว
ได้ ไม่ได้ ก็คือแต่ที่เจพูดก็มีส่วนถูกก็คือต้องระวังด้วยเนาะต้องระวังด้วยนิดนึงเวลาข้ามถนนเนาะ
ใช่ระวังรถ อืมใช่
ใดๆนะครับผม ก็
ไปร้านต่อไปกันดีกว่า <laughs> ร้านต่อไปกันดีกว่า
ร้านต่อไป ชอบ I love love ชอบ love ตรงนี้
ไปได้แล้วหิว
ไป
ก็เอาง่ายๆนะครับร้านสุดท้าย
ร้านสุดท้ายที่เราจะมากินกันในวันนี้ก็คือต้มตึงฮวนนะฮะ ของ เป็นเรียกได้ว่าแหล่งลับแลที่อยู่ย่านคลองถมพลาซ่าสะพานเหล็กพลาซ่านะครับผมแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
สะพานเหล็ก คือ เนี่ยครับเพื่อนผมเอ็มแม่งเสือกลืมทำข้อมูลอีกแล้วว่า
ไม่คือต้องบอกก่อนว่าเราอะทำข้อมูลแล้วแบบ หลายๆร้านในวันในหลายๆร้านในวันนี้ มีการเปลี่ยนแปลง อย่างเช่น คั่วไก่สวนมะลิ ตอนแรกร้านคือที่เรา search ไปเขาบอกว่าเปิด 9 โมงถึง 5 โมง ซึ่งพอเรามาที่ป้ายหน้าร้าน ก็เขียนอย่างนั้นจริงๆแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ มีคนมาบอกว่าร้านเปลี่ยนเวลาเปิดใหม่ ก็คือไปเปิด
เปิด 4 โมงเย็น
4 โมงเย็น
เยี่ยม ก็เลย
ปังไม่ไหวเลย
เสร็จปุ๊บมาร้าน2 รับกลับอย่างเดียว
มาร้าน 2 ใช่
เสร็จต่อมาร้าน3
ร้าน3ก็คือเป็น
ข้าวเหนียวตือ
ข้าวเหนียวตือฮวน
<laughs> จบเลย
ก็เอาเป็นว่า EP 2นะฮะอยากให้ทุกคนฝากติดตามกันได้ใน EP 2เนาะ ลับแลเยาวราชจะไม่ผิดพลาดแบบนี้แน่นอน
เพราะเราจะทำการไปดูไปเดินหาดูก่อน
ใช่เราจะ รีเสิร์ชให้แน่นมากขึ้น
ใช่โอเคงั้นปิดดีกว่าเยี่ยม
ครับก็ขอไปช้อปปิ้งต่อที่สะพานเหล็กพลาซ่า ก่อนนะครับทุกคน
ก็นี่ครับเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากโควิดนะครับก็คือแม่งปิดแทบทุกร้านเลยทำให้เหลือแค่ร้านกินร้านเดียวของหวานก็2ร้านโอ้โห
ใช่ครับแล้วใช่แต่ว่าร้านที่เราได้กินก็จะมีที่ได้กินจริงๆนะครับผมก็จะมีแอนก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แล้วก็ลอดช่องโรงหนังสิงคโปร์ต้องเน้นย้ำนะว่าลอดช่องหน้าโรงหนังสิงคโปร์เนาะ ประมาณนี้ครับผมร้านที่เราได้กิน
ก็เข้านี้แหละเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวไปร้านอื่นต่อแถวๆนี้แหละ
แต่ว่าเราบอกทุกคนก่อนนะครับว่า ร้านที่เราพามากินในวันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นร้านเชิงลับแลนิดนึงคือ คนเนี่ยจะไม่ค่อยรู้จักกันสักเท่าไหร่จะต้องเป็นคนพื้นที่เนี้ยที่เขาถึงจะรู้จักกันนะครับผมเพราะงั้น
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราจะทำการรีเสิร์ชให้มากขึ้นแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปแนะนำ ที่อื่นต่อ่
ไม
ฮะ
ไว้หลังหมดโควิดสักพักนึงอ่ะ
แล้วหลังหมดโควิดก่อน
มึงค่อยพาทุกคนเขาไปกินแบบที่ปกตินะ
ได้ ได้
แบบร้านเปิดนะ
ได้
แล้วก็จบรายการแค่นี้ครับผม
แน่นอน ครับผม
จากวันนี้ก็
ไปแล้วครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสายไปทางเหล่า
เซเลบนะครับเหล่าเซเลบทั้งหลายนะฮะ